เอาไป คนคนนี้เป็นมากกว่ารัก เกลียดเสียงตัวเองมากเลย
เธอเคย
เธอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ใจของฉันจะไปอยู่ใกล้ๆเธอ คนดี
อยู่ไม่สอนเองตึกตึก ตอนนั้นน่ะ
นี่นะคะ ก็ มานั่งดู ที่บ้านมาว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้แบบ ทุกคนอยู่ในน้ำหมดเลย
ใช่
แดนนะคะ
ไม่ขาด
ทอม เคนเคน
ทำไม
เดี๋ยวพา เดี๋ยวให้ไปดูเคนเคน วันนี้เป็น Family Reunion นะคะ เฮ้ย พี่ปุกกี้ทำอะไรอ่ะ <laughs>
ถ่ายยัง
My family reunion ทางเราก็ ไม่เล่นน้ำจากวันนี้
แดนลงไป Go นี่ผักหน่อย
ทุกคนบอกว่าฝากละครหมอหลวงด้วยค่ะ
ฝากละครหมอหลวงด้วยค่ะ
คืนนี้ สองทุ่ม
หมอหลวง คนด้วยกันเลย เต้นได้หรือเปล่า คนคนนี้ เอาอ้วนไปดิสอน คนคนนี้เป็นมากกว่ารัก เป็นมากกว่ารักที่เธอเคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่
มั่วมากเลย
อันนี้ก็เต้นถูกแล้วนะแต่ร้องอะมั่ว
<laughs> How many brothers and sisters do you have? I have two brothers and one sister. So we're siblings of four. Two boys and two girls. นอนน้อย <laughs> ดูแพนด้านะ นอนไม่น้อยค่ะ แต่ก็แพนด้าอยู่ดี วันนี้รอดูหมอหลวง ใช่แล้ว วันนี้รอดูหมอหลวง ไม่เคยชอบจันทร์อังคาร วันจันทร์กับวันอังคารมากเท่านี้มาก่อน รถติดก็ไม่เป็นไร ชอบมาก แล้วก็ตื่นเต้นมาก Have you ever been in New Zealand? No, not yet. It's it's one of my favorite places. I really want to go one day. Love you so much ค่ะ Love you too. ในทุเรียนน่ะ เจน เจน ในทุเรียนน่ะ ทุเรียน
ต้องเกรงใจเขาเปิดบนห้องเถอะ
<laughs> โอเค
นั่นไงอยู่ในอยู่ในรังอ่ะ
แกะยัง
ยัง ไม่มีด้วยนะ นี่นี่ปอกเองได้เลยนะ
<gasps> ทุเรียน วันนี้เราจะได้กินแล้วนะคะ เราจบแพทย์แผนไทยค่ะ ดูแล้วเหมือนทบทวนเลยความรู้ โอ้ย ดีมากๆเลยค่ะ นี่คือแบบ admire คนที่เรียนแพทย์แผนไทยมากเลย เพราะว่ามันยากมากเลยจริงๆนะคะ You are in Thai? Yes, I'm Thai. I am. <laughs> I'm in Thailand. I'm half Thai. I'm half Thai German ค่ะ ทุเรียนจะอ้วนนะคะ ใช่แล้วค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้กินเลย เพราะว่า เดี๋ยวต้องมีการลองชุดค่ะ ก็เลยไม่กล้ากิน เกรงใจอะไรแกะๆแล้วหิวเลย เนาะ ไม่มีมีดจ้ะตอนนี้ สวยมากเลย ขอบคุณนะคะ ชวนคุยหน่อยสิคะ ดู sunset sunset sun กำลังจะเซ็ตแล้วค่ะ Where's Mark? พี่มาร์คทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้ว Hello โบเบน มาว่ายน้ำไหม นี่ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลย แล้วก็มีไก่ทอดด้วย อร่อย ขายบ้าน เสียดายแทน ไม่ต้องเสียดายเลยค่ะ เพราะว่า กำลังสร้างบ้านที่กรุงเทพนะคะ ไม่มีเวลาไปแน่นอน ไก่ทอดมายังไง พี่ปุ๊กกี้เอามาให้ Enjoy the heat จริง อยากลงไปเล่นด้วยเลยอ่ะ กินอย่างมีสติ ไม่กินทุเรียนแต่กินไก่ทอดได้ Where's your sister? In the water. She's swimming. พร้อมดูละครแล้ว ใช่ค่ะ อีกสองชั่วโมง โสด ไม่ ไม่โสด Thank you ค่ะพี่ Mark is working. He should be done by now. รายการที่พี่ออกพี่วูดดี้ออกวันไหน รายการ น่าจะแบบ น่าจะเดือนต้นเดือนหน้าเนี่ยค่ะ วันนี้ดูหมอหลวงกันนะคะทุกคน ไม่ดูถือว่าพลาดมาก เป็นละครที่ มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เบาสมองได้ความรู้ อัดแน่นไปด้วยความรู้นะคะ แล้วก็ ไม่ทำให้เครียดอะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเจออะไรเครียดๆก็มาดูเรื่องหมอหลวงนะคะ อยากรู้สัดส่วนพี่คิมค่ะ ไม่ได้หรอก ไม่นะ <laughs> ไม่ได้หรอ กินไก่ทอดแล้วไลฟ์ไม่ได้หรอ
แน่ใจเหรอเราจะไม่ให้โดนสอน
ชอบพี่บัวขอบคุณค่ะ
She doesn't know how to swim.
Really? ว่ายน้ำไม่เป็นหรอ
ไม่ไม่เป็นค่ะ
Teacher, throw her in the water.
ไม่ได้เอา
Look at me, look at me.
ไม่ได้ชุดมา
Look at me. I go.
Remember when we couldn't swim?
And I just go like a bird, like a bird.
Dad,
ก็ว่ายน้ำเป็นมันก็
remember when we couldn't swim and then Papa just like threw us in the water?
ไปเรียนยาก
Who?
พ่อค่ะ ก็คือว่ายน้ำไม่เป็นตอนเด็กๆ
Oh.
พ่อก็จับโยนลงน้ำเลย แล้วว่ายได้เฉยเลยอ่ะ ไม่ได้เรียนว่ายน้ำด้วย ว่ายได้เองเลย
No, we went to school for it in Germany.
ฮะ
Here, ต้องทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปได้เลยแล้วก็ ต้อง
Why are your eyes red?
Because I was in the water, like there's a glass, you know. I was trying to keep there's a glass right there.
What glass?
You see under underneath every everybody underneath here.
I I know.
Yeah. So I was like trying to take a picture and, and had my eyes open in the water, and I was like, fuck. Now I realize they have chlorine in the water.
Burns? Ah, that- <laughs> Oh my God.
<laughs> ตกใจ Shock the shit out of you.
Mahal namin kayo!
The water is so warm, man. It's like literally warm.
หมอเราสนุกมากเนาะสนุกมากจริงๆ ดูแล้วมันมาก
Coffee and Conway.
You wanna have some?
Oh yeah, yeah. Well, Will, Will. You didn't eat anything yet? I thought we were gonna eat something in a moment.
Huh?
Are we gonna have dinner together?
Yeah. Wanna order pizza?
Yeah. There's this new pizza place called Urban.
Where?
Urban ที่ไหนนะ
ที่ไหน
Urban Pizza อะไรนะ
อ๋อที่สุขุมวิทสี่สิบเก้า
It's like right here.
Oh, it's right here.
Very good pizza.
Really?
Uh, fucking good pizza, yeah.
Can we order it?
Yeah. ที่รักเราสั่งอะไรบ้าง
เอาอะไรเอาอเมริกาโน่เอ้ยไม่ใช่
Americano.
อ่ะ
อะไร Americano
จะกินกาแฟตอนนี้เหรอ
เปปเปอโรนี่
Pepperoni ใช่
ใช่ เครียดแล้วหมอหลวงช่วยได้จริงๆค่ะ นี่ก็ชอบดูตอนนี้คือแบบ
We're gonna have pizza.
ฮะ
We're gonna have pizza?
ไม่ไม่อยากดูอะไรแบบที่มันเครียดเลยค่ะ เพราะว่าจัด plan งานก็คือเครียดมากแล้ว แล้วก็เลยแบบ ช่วงนี้ไม่ไม่อยากดูอะไรที่มันเครียดเลยค่ะ ดูใน Netflix ก็จะแบบดูซีรีส์ที่เบาสมอง ดูอะไรที่มันเป็น comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเรื่องหมอหลวง ไม่อยากดูเรื่องแบบ
บูลลี่จังเลยอ่ะ
ตบตีหรือว่าแบบเรื่องอะไรที่มันเครียดๆในใน Netflix อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดูแล้วค่ะตอนนี้
ถ้าตกลงไปนะ
เวลาหัวเราะน่ารักมากเลย ดังมากกว่าสิคะหัวเป็นคนที่หัวเราะดังมาก ไม่ค่อยดูละครแต่น่าจะโดนหมอหลวงตก อืม ขอบคุณนะคะ ชอบละครหมอหลวงมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ลงไปซื้อมาเหรอ
ใช่ ร้อนมากเลย
เอาจริงมากไม่บอก จะได้ลงไปด้วย
พี่เจน ไอ้น้ำแร่มันมีแต่แบบ
อืม
ก็เลยเอาน้ำ น้ำธรรมดา
อ่าอ่านเมนไม่ทันแล้วจ้า
อันนั้นอะไรอ่ะ อะไร แมว
You gotta bring from present to past. Phone or pizza? It's very interesting. หมอหลวงสนุกมาก หืม
กินน้ำสดชื่นไหม เอาไหมมีเบียร์ ไม่ได้
กินไก่ทอด
ไอ้ชอบชอบ ทอมเป็นเกา It's actually
ขอสามท่า แคป หนึ่ง สอง แล้วก็ I love ไก่ทอด
เอาพิซซ่าหน้าอะไรมั่ง
สรุปพี่โอได้ร้องเพลงงานแต่งคิมไหม
สั่งมาตรงนี้เหรอ
ขอให้นางร้องจริงๆนะคะ จะให้ขึ้นไปเลย
ก็ก็ มี
ให้เลย
มีเยอะมาก พิซซ่าอะไร ก็
อืม Can you speak French? No, I can't speak French. Hi, Greece.
ทรัฟเฟิลหนึ่งบลูเบอร์รี่หนึ่ง เจมเอาพิซซ่าอะไร
พิซซ่าเหรอ
มีทรัฟเฟิลหนึ่งแล้ว มีเปปเปอโรนี่หนึ่งเอาอะไรอีก
I อยากได้ Parma ham แล้วก็มี mascarpone Parma ham ปะ mascarpone cheese อะ mascarpone cheese
มันมีเอ่ออ่านดูเลื่อน
สั่งพิซซ่าแป๊บนึงนะคะ สั่ง
เอาไปไว้นู่นหน่อย
garlic chicken
เออนั่นก็ไม่รู้อ่ะก็หิวน้ำอ่ะ
truffle กินพิซซ่ารสอะไรดีอะ
ได้กินได้หมด
Urban Pizza Pepperoni Meaty Margherita Jalapeno อ๋อ มันไม่มีอ่ะ
แต่ร้านนี้อร่อยมาก
หรอ เอ้ย อันนี้ อันนี้ใครสั่งอ่ะ นี่ของแดนเหรอ โทรศัพท์แดนเหรอ
โทรศัพท์เป็น
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้นางกดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็
เป็นทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลเหรอ?